ทางกระทรวงเขาอยากให้อยากย้ายสนามการแข่งขันซีเกมเข้ามาในกรุงเทพเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ครับเอ่อสำหรับการแข่งขันซีเกมนะครับซึ่งสนามเนี่ยเราได้ confirm กับทางเอ่อสหพันธ์ซีเกมนะครับซึ่งเมื่อมีการประชุมเมื่อเดือนที่แล้วไปแล้วว่าเป็นเอ่อที่เอ่อสนามที่จังหวัดนครปฐมนะครับซึ่งตรงนี้ทางสหพันธ์เอ่อซีเกมแล้วก็สหพันธ์ตะกร้อนานาชาติก็ได้มาตรวจสนามแล้วแล้วก็ยืนยันในรายงานการประชุมเป็นเอ่อที่นครปฐมไปแล้วซึ่งถ้าเกิดจะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็คงจะต้องเอ่อมีการพูดคุยแล้วก็การเชิญทั้ง สิบเอ็ด ประเทศสมาชิกเนี่ยมาชี้แจงแล้วก็มาตรวจสนามใหม่แล้วก็จะต้องเชิญสหพันธ์ ของเอ่อตะกร้อเนี่ยมาตรวจสนามอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยคิดว่ามันเป็นเรื่องค่อนข้างที่จะยุ่งยากผมก็เลยไม่แน่ใจว่าทางเอ่อมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นความ คิดเห็นหรือมีความเป็นไปได้อย่างน้อยมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าเรามีการ confirm ในการประชุมทั้ง สิบเอ็ด ชาติแล้วก็ทั้งสหพันธ์เนี่ยก็ได้ไปตรวจสนามแล้วทุกชาติก็ confirm ที่จะเป็นสนามจังหวัดนครปฐมไปเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคครับ
ครับขอบคุณครับ
พี่นายสวัสดีครับ นักกีฬามาเลย นักกีฬามาเลย
กับประเด็นเรื่องเซปักตะกร้อครับ
ครับ
ข่าวที่บอกว่าจะจัดที่นครปฐมหรือว่าตามนโยบายที่จัดกรุงเทพมหานครตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ คือจริงๆแล้วก็ท่านท่านก็ท่านก็เหมือนกับ ให้ให้ให้การตัดสินใจมาอยู่ที่ตัว กรรมคณะกรรมการนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าอยากที่ในในมุมมองของผมแล้วก็ทางกกทแล้วก็หลายๆท่านเนี่ยนะครับอยากที่จะให้ไปในที่ที่มีโฟลว์ของผู้พี่น้องประชาชนอยู่แล้วนะครับแล้วการจัดการแข่งขันกีฬาเนี่ยสามารถที่จะเอาน้องอ่าพี่ๆคนไทยพี่ๆน้องๆคนไทยเนี่ยที่ที่อาจจะไปเดินห้างสรรพสินค้าหรือว่าไปนู่นนี่นั่นอยู่แล้วเนี่ยสามารถเข้าไปชมไปเชียร์ได้โดยตลอดนะครับก็ตอนนี้ก็ที่เล็งๆไว้ ทางทางกกทเองก็ได้คุยกับทางวันนะครับก็คือที่วันแบงคอกไว้นะครับที่จะพาคณะกรรมการเข้าไปดูว่า ดีหรือไม่ดีพร้อมหรือไม่พร้อมนะครับส่วนกีฬาอื่นๆก็ก็อย่างที่บอกครับพยายามอย่างยิ่งที่จะให้อยู่ในจังหวัดที่เราประกาศเป็นเจ้าภาพ
ครับอย่างอย่างที่นครปฐมตะกร้อครับที่ตรวจสนามไปแล้วอะไรไปแล้วครับแล้วก็แจ้งชาติสมาชิกไปแล้วถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงจะต้องอย่างไรบ้างครับ
ครับ ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับถ้าสมาชิกก็ก็พร้อมยินดีเพราะว่าจริงๆแล้วตะกร้อเนี่ยมันเป็นมันเป็นเหมือนกับว่าสนามที่สามารถเคลื่อนย้ายได้จริงๆแล้วนะครับก็ ถ้าตัดสินใจที่จะไป วันแบงคอกจริงๆเนี่ยก็เดี๋ยวท้าให้ทำทางทางคณะกรรมการเข้าไปตรวจสอบอีกทีได้เลยครับยินดีครับไม่มีปัญหา
แต่ชัดเจนแบบ deadline เมื่อไหร่ครับว่าเอ๊ะมันจะมี
ก็จริงๆแล้วเนี่ยภายในภายในเดือนนี้นะครับเดี๋ยว deadline ละนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับอย่างกอล์ฟเองเราก็ได้ส่งหนังสือยืนยันกับทางสมาคมไปแล้วว่าจะใช้สยามคันทรีคลับนะครับที่พัทยาในการที่จะเป็นสนามแข่งขันครับ โอเค ขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ
Thank you.
จ้ะ
<laughs>
จ้ะ